เซียนต้าหลิว rerun มาพร้อมกับทางด้านทูตถวันพิพากษาตัวกายแท้วิญญาณยุทธนะครับ ในนี้จะมีทางด้านของตัวหัวฟิวชั่นของเซียนต้าหลิวชิ้นใหม่ด้วย มีอะไรยังไงในตู้กันบ้าง และเซียนต้าหลิวยังเป็นตัวละครที่น่าสุ่มอยู่มากน้อยแค่ไหน ฉบับ WineNight Gamer วันนี้เรามาพูดคุยกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนาม กับสองตัวรอนที่เข้ากันมาใหม่นะครับ แต่ว่าอันนี้หลายๆคนก็จะมีคำถามว่าเอ้ยเซิร์ฟผมมันไม่เข้าเซิร์ฟจานก็ไม่เข้าเหมือนกันอันนี้คือเซิร์ฟ global นะครับจานได้ยืมทางด้านของ เอฟ ซี วารินเนี่ยเขามา ให้ดูกันนะครับสำหรับตู้นี้นะ โดยตู้นี้เนี่ยคิดว่าเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปนะครับก็น่าจะเข้าแหละแต่คิดว่าใช้เวลาหน่อย โดยนี้จะเป็นตู้กายแท้วิญญาณยุทธที่จะมีทั้งแหวนหมี่แล้วก็จะมีทางด้านของตัว หัวฟิวชั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันใน step ที่สองกันละกัน เราพูดถึง step แรกนะครับทางด้านของตัวเซนต้าริวนะ ก็ทำดาว step นะครับ อันนี้เป็นตู้ที่มารอบแรกก็จะมีตั๋วให้กับเราในการทำดาวด้วยนะ อันนี้เป็นเซิร์ฟ global นะครับสำหรับใครที่เป็นรอบ rerun นะครับแลกตั๋วได้แต่ว่าจะไม่สามารถนะครับได้รับตั๋วพวกนี้ ส่วนใหญ่จะได้เป็นอุปกรณ์อัพนู่นอัพนี่ต่างๆนะก็ถือว่าค่อนข้างเสียเปรียบเลยนะครับรางวัล step ก็จะเหมือนเดิมนะครับสามสิบ หกสิบ เก้าสิบ แล้วก็จะมีเรื่องของกระดูกแขนสำหรับ พี วี พี เอ พี วี อี นะครับ แล้วก็กระดูกหัวสำหรับ พี วี พี สำหรับคนที่จะสุ่มนะ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าตัวเซนต้าหลิวยังมีความ mass ในการเล่นใน patch ปัจจุบันและในอนาคตมากน้อยแค่ไหนกันก่อนนะครับ โดยข้อขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าตัวละครเซียนต้าหลิวเนี่ยจะเป็นตัวละครใน mechanic การเล่น ฉบับคู่กับกายแท้วิญญาณยุทธแล้วก็เป็นตัวละครที่ สามารถมอบเกจให้กับทั้งทีมได้นะครับ โดยเขาเนี่ยจะยอมเสียสละเลือดเพื่อให้ทีมเนี่ยมีเกจในการใช้งานนะ แล้วก็ในแง่ของการ พี วี พี นะครับก็สามารถเป็นตัวตั้งรับเคาน์เตอร์ เวลาโดนโจมตีและแถมยังทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถล็อกเป้าหมาย single target กับตัวละครอื่นๆนะครับ นอกเหนือจากเซียนต้าหลิวได้ใน พี วี พี ก็จะเป็นบทบาทที่สำคัญมากๆในการเอามายืนแท้งรับ damage รับ skill ต่างๆ ให้กับตัวสายโจมตีเราได้มีเวลาเล่น สายควบคุมเราได้มีเวลาทำการ ทำจังหวะให้กับทีมได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill เคาน์เตอร์ดาวตกเนี่ย ก็แน่นอนหลายๆคนน่าจะเคยเจอในสังเวียนกระทะอยู่แล้วครับ ตีเซียนต้าหลิวก็จะมีดาวตกแรงนะครับ ตามค่าปริมาณเลือดที่เรามีอยู่นะครับ ยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งแรงเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ส่วนในแง่ของการ พี วี อี นะครับ buff เนี่ยตามแรงตามตัวเลือด รวมถึงนะครับเขาจะยังแรงนะครับตามค่าของ เอช พี ที่ในสนามเปิดใช้งานกายแท้วิญญาณยุทธ แน่นอนครับว่าถ้าหากว่าทีมของเราเนี่ยมีกายแท้อยู่ในทีม สามสี่ ตัวนะครับ เป็นผลดีมากๆเลย เพราะว่ามันได้ผลลัพธ์ buff ได้อย่างเต็ม รวมถึงเขายังจะมีมงกุฎศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ทำให้เรามอบ stack โดยการเพิ่ม damage รวมถึงยังให้เกรดเพื่อนร่วมทีมนะครับ โดยการเสียสละเลือดของตัวเองกลายเป็นเกรดให้กับเพื่อน แน่นอนอยู่แล้วว่าตัวให้เกรดอันดับต้นๆที่ทุกคนจะนึกถึงไม่พ้นเซียนต้าหลิวนะครับ เซียนต้าหลิวเนี่ยเป็นตัวละครที่ยืนยงคงกระพันมากๆนะครับ โดยตัวแทนเขาเนี่ยจะเป็นน้องเต่าที่จะมาในอีกประมาณ สาม ตู้ข้างหน้านะครับ โดยเต่าเนี่ยถ้าใครจะเล่นนะครับ คุณต้องมีออสการ์ครับ ถ้าหากว่าคุณไม่มีออสการ์ เอส พี นั่นแปลว่าทีมของคุณจะไม่มีตัวให้เกรดเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีออสการ์หรือลังเลว่าจะสุ่ม rerun ออสการ์หรือต้าหลิวจันยังแนะนำว่าสุ่มออสการ์และสุ่มต้าหลิวมาเล่นนะครับ โดยหลายคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่ามันจะมีการเปลี่ยน mechanic ในส่วนที่เป็นปลาฉลามอีกรอบหนึ่งของตัวหลงหลง ที่เราไม่ต้องคำนึงถึงเรื่อง status แล้วครับ เอ ที เค คี damage ต่างๆ เราไม่เราไม่ต้องโฟกัสขนาดนั้น แต่สิ่งที่เราต้องคำนึงคือ skill ของทีมที่ต้องครบทั้ง ห้า ตัว ห้า แบบ เซียนต้าหลิวสามารถเล่นแทนเต่าได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีเด็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น แต่ในแง่ของการที่ใครมีฟิวชงฟิวชั่นต่างๆ มันก็สามารถตอบโจทย์นะครับ โดยรอบนี้เนี่ย มันจะมีทางด้านของตัวฟิวชั่นส่วนหัวมาด้วยนะ เซิร์ฟธรรมดายังไม่มาเลยแต่เซิร์ฟ global เข้ามาจนเหลือ สี่ วันเขาจะหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ใครจะเปิดหาได้ยังไง เดี๋ยวเราค่อยคุยกันในตู้กายแท้ละกัน โดยเรามาเอ่ยถึงกายแท้แล้วเนี่ยเซียนต้าหลิวนะครับ อย่างต่ำๆต้องมี หนึ่งไฟลุงไว้เล่นนะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเขาไม่มีกายแท้เนี่ย buff มันจะหายไปเยอะมากนะ ทั้งตัวร่างจริงร่าง skill รัศมีร่างจริงเนี่ย ทุก skill ล้วนแล้วแต่เป็น buff พี วี อี Mechanic ทั้งนั้นนะครับ ยิ่งเรา buff เนี่ยมันจะทำให้ damage เพื่อนร่วมทีมที่เปิดกายแท้ไปก่อนหน้านี้ จาก effect damage ท้ายสุดเพิ่มขึ้นเป็น stack เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งทุก skill เนี่ยมันจะให้กับ buff ล้วนทุก skill นะครับ ทั้งกายแท้ damage เพื่อนร่วมทีมเพิ่มขึ้นทุกอย่างครับ เป็นตัวละครที่โฟกัสเลยว่ากายแท้นี้มีเพื่อเพื่อนร่วมทีมในการ buff ครับ buff ของเขาเนี่ยมีให้ถ้าทำเต็ม ห้า ไฟลุงก็คือได้เต็ม max แต่ก็ขั้นต่ำใจให้ สาม ไฟลุงนะครับ เพื่ออย่างน้อยๆเนี่ยจะได้ทำงานที่เป็นรัศมีของตัวออร่าแห่งกายแท้ไปด้วยเลยในตัว ก็อย่างที่เห็นว่า buff ทุกอย่างเนี่ยมัน พี วี อี ล้วนๆนะครับ ไม่เขาเรียกว่า ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ buff damage ที่เขาให้เพื่อนร่วมทีมมันจะเต็ม max เต็มหน่วยมากๆ ทั้งการให้เกรดอะไรต่างๆ ถ้าใครจะสุ่มตัวนี้แล้วข้ามเต่า ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ก็เลือกตัวละคร เอส พี ไปก็ได้ ส่วนเต่าเนี่ยเราสามารถได้รับฟรีจาก quest ประจำวันได้ ส่วนเรื่องกระดูกเนี่ยอาจจะ ติดปัญหาหน่อยถ้าไม่มีนะครับ ทุกตัวละครในเกมนี้นี่กระดูกค่อนข้างมีส่วนสำคัญ ถ้าใครจะเปิด แนะนำอย่างต่ำๆมีแขนเอาไว้นะครับ เพราะว่าแขนฟิวชั่นในอนาคตมัน หาง่ายครับ มันแจกฟรีราคาเพชรใช้ไม่เยอะ เอามาเล่นแทนตำแหน่งในการเล่นเต่าไปก่อนเนี่ยก็ถือว่าดีนะ ส่วนหัวเนี่ยก็ มันจะเป็น mechanic การเล่นครับ เพราะว่า เซียนต้าหลิวเนี่ยสามารถเรียกใช้งานกายแท้ทั้งทีมได้ฟรีหนึ่งครั้ง โดยไม่นับโควต้าดั้งเดิมนะครับทำให้ทั้งทีมเนี่ยสามารถเปิดใช้งานกายแท้ได้เลย และทำให้ buff ของเขาเก็บเต็มเลย จากตัวกายแท้แล้วก็ passive อันนี้จะเป็นข้อดีมาก แต่หลายคนก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับการที่ทั้งทีมเปิดกายแท้แบบ รัวๆรัวๆรัวๆนะครับ อันนั้นจะเป็นผลลัพธ์จากเซียนต้าหลิว ซึ่งแน่นอนเนาะหัวสำคัญมากนะครับ คนได้ทั้งแขนและหัวจะได้เล่นได้อย่างเต็มที่นะ แล้วก็ในส่วนที่มาในตู้ของตัวกายแท้วิญญาณยุทธนะครับรางวัล step นะครับ ก็จะมีให้เปิดแบบนี้ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ธรรมดาเนี่ยอาจารย์ก็คาดเดาไว้ว่าอาจจะเข้านะครับ ก็จะมีแหวนพี่หมีเก่านะครับให้กับเรานะ ใครขาดแหวนหมีทำเก้าแสนขึ้นหนึ่งล้านแปดแสนขึ้นเก้าแสนก็มาเก็บตกจากในนี้กันได้นะครับ แล้วก็ในตู้เนี่ยจะมีรางวัลตั้งแต่หมีนะครับ กายแท้ตัวเซียนต้าหลิวนะ แล้วก็จะมีเป็นกระดูกนะครับ ธรรมดาของตัวละครอื่นๆ ถ้าใครขาดชิ้นไหนก็มาเลือกเอาไว้ได้นะ เก็บสะสมนะครับ ก็จะมีหัวฟิวชั่นครับเป็นชิ้นใหม่ล่าสุด แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ จากที่อาจารย์จำได้จากเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยเซียนต้าหลิวจะมีกระดูกฟิวชั่นทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ หัวแขนซ้ายแขนขวาแล้วก็ขาขาไม่แน่ใจว่าขาซ้ายหรือขาขวานะครับ ทั้งหมด สี่ ชิ้นของเขาจะฟิวชั่นทั้ง สี่ ชิ้นเลย ก็ยังเล่นได้อยู่นะ ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสจะต้องเปลี่ยนตัวละครในทีม เร็วๆ เอาเต่ามาแทนก็เซียนต้าหลิวก็ยังแนะนำให้เล่นอยู่นะครับ เขาบอกว่าหนึ่งดาวแดงเนี่ยแดนศักดิ์สิทธิ์จากมงกุฎแรงเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเรามีแขนฟิวชั่นเราจะเป็นหก หกชั้นนะ ก็จะกลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ดาวทุกครั้งที่กายแท้เปิดเอฟเฟกต์เพิ่ม damage เปล่งประกายแสงจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้า ดาวนะครับ เป้าหมายที่ถูกใส่พิพากษา จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่สูญเสีย เอช พี ปล่อย skill หนึ่งถึงแปด ได้ฟรีด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น พี วี พี วี พี หน่อย ไอ้ skill ที่เป็นสายสองนะครับ ที่เป็นแหวนหนึ่งแหละ พิพากษานะครับ แล้วก็ หก ดาว เอฟเฟกต์เพิ่ม damage สุดท้ายจากแดนศักดิ์สิทธิ์มงกุฎที่เป็น พี วี อี buff ตีกระดูกเนี่ย เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากพลังวิญญาณของเราเต็มเนี่ย เมื่อเริ่ม turn ฝ่ายเรานะครับ เซียนต้าหลิวจะสละเลือดตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่ออัปเกรด damage ใน turn นี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ชิ้นนี้ buff หนึ่งสี่หก ให้กับ พี วี อี แล้วก็ตีกระดูก เอ้ย สู้คน พี วี พี เนี่ยจะเป็น ห้า ดาว ชิ้นนี้น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็การันตีนะครับจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ นะ แล้วก็ gift set กระดูก หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็กายแท้ แปดสิบ เหมือนเดิม มีแหวนพี่หมี สามสิบ นะครับ สามร้อยสี่สิบจำนวนสูงเหมือนกันนะ ถ้าเทียบกับการที่ต้องมาแวะเปิดนะครับ เพราะว่าจานเล็งกายแท้ออสการ์ไว้ ใครมีแม plan อะไรยังไงก็ลองตัดสินใจกันได้นะครับ เซียนต้าหลิว ถ้าสรุปของจานเองก็ยังเป็นตัวละครที่ดีแล้วก็น่าสุ่มอยู่ เซียนต้าหลิวคู่กับออสการ์ เซียนต้าหลิวคู่กับเซียวเซียวนะครับ ก็ยังได้อยู่ แต่ถ้าใครจะเล่นเต่ายังไงยังไงก็ต้องมีออสการ์ ไม่งั้นทีมของเราจะไม่มีเกรดในการเล่น จะขาดแคลนเกรดในการเล่นแบบ มากๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับเซียนต้าหลิวพร้อมกับตู้ rerun ที่เขามารอบนี้นะครับเซียนต้าหลิวรอบนี้จะเป็น rerun รอบสุดท้ายที่จะมีกระดูกมาในตู้ที่เป็นตู้แยกนะครับแต่ว่าตู้ที่เป็นตู้รวมก็มีกระดูกเหมือนกันนะแต่ว่าเรื่องของกายแท้อาจจะไม่มีแยกมาให้แบบนี้แล้วนะครับมันจะไปเป็นตู้ที่เป็นตู้เพิ่ม rate นั่นคือเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้ SP ตัวไหนนะครับมันก็จะไปรวมกับ พวกตัวละครเก่าๆของเราครับ มันก็จะไปรวมตัวละครที่อยู่ในตู้นั้นจะเป็นหกปีกปีปีตงถังเฉินป่อไซซีนะครับเสือนะครับหลงหลงนะแล้วก็เป็นพวกเทพสมุทรก็จะมีด้วยนะครับในนั้นที่เป็นตู้เก่าเขาจะทยอยตู้นั้นเข้ามานะครับโดยเพิ่มทีเนี่ย ตู้ตัวละคร rerun เนี่ยจะ rerun แค่สองรอบเท่านั้นนะครับ ของเซต้าหลิวมาสามรอบเลยก็จะหมดโควต้าในรอบนี้แล้วก็ลองตัดสินใจจะสุ่มอะไรกันดูนะก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่เลวร้ายในการที่จะตัดสินใจสุ่มณตอนนี้นะครับก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่โดดเด่นและดีในการเล่นอยู่ก็ลองตัดสินใจกันดูได้นะครับฝากร้านเติมเงินเซราโกพาเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund สำหรับคลิปนี้ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคนรักแค่ฟังขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน แล้วก็ มีความคิดเห็นยังไงนะครับ ตัดสินใจการดูได้สำหรับตัวนี้คอมเมนต์กันไว้ได้พูดคุยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณเจ้าของไอดีกันด้วยแล้วกันเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย